สวัสดีครับ ร้อนๆอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณพรีเซนเตอร์ของเรานะครับผมลัคนามีน 13 เมษายนจนถึงประมาณ 14 พฤษภานะครับ รูป AI เนาะแล้ว retouch หน้าแปะเข้าไป อ่ะ เก่ง ไปหารูปมาให้ <laughs> ขอบคุณ AI นะครับ ที่เอารูป เอื้อเฟื้อให้เราไม่รู้ไปเอามาเองนะครับไม่ได้ขอเขาแต่เขาให้ใช้ฟรี นะประมาณนั้นนะครับไปดูกันครับลัคนาที่ 9 ลัคนาที่ 9 คือลัคนามีนนะครับลัคนามีนคนลัคนามีนเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ทำการบ้านให้ด้วยแล้วกันพวก6ลัคนาสุดท้ายลัคนามีนเราตั้งไว้ตรงนี้เลย นะครับตั้งตัวไว้ตรงนี้เลยทีเนี้ยเราก็จะมาดูสองดาวใหญ่ก็คือ2ดาวอาทิตย์และก็ดาวพฤหัสนี่แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็เน้นตรงนี้เลยเพราะว่าเดือนนี้สิ่งสำคัญก็คือดาวพฤหัสดาวอาทิตย์เองย้าย13 เมษายนจนถึงประมาณ14 พฤษภาเป็นมหาอุดอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่กระดุมพระโอเคเพราะนั้นอยู่ที่กระดุมพระกระดุมพระแปลว่าสิ่งที่ติดตัวมาหรือเรื่องของการเงินเพราะนั้นคุณจะต้องใช้ดาวอาทิตย์การงานความมีเกียรติความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินและก็สิ่งที่ติดตัวมานะครับคือมีความเป็นผู้นำมีในเรื่องของการที่ต้องวางแผนนู่นนี่นั่นเพื่อให้ได้เงินเข้ามาเพื่อให้ได้งานเข้ามาประมาณนี้นะครับคนที่ตกงานอยู่บางทีก็บอกว่าอ่ะ ดาวมันอาจจะยังไม่สัมพันธ์เนาะมันอาจจะแค่เบียดกับตัวลัคนาเรามันยังไม่ได้โยกอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับมันก็เลยอาจจะแบบว่าดูยังไม่ร้อนแรงเท่าไหร่ยังไม่แบบส่งผลเท่าไหร่นะครับดาวอาทิตย์แต่ว่าด้วยความหมายของมันเองเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดมันเป็นความเป็นผู้นำของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบทำในเรื่องต่างๆที่เราควรจะทำในเรื่อง ภาวะความเป็นผู้นำอาจจะเป็นผู้นำในเรื่องของครอบครัวตัวเราเองอาจจะเป็นผู้นำที่ต้องดูแลเรื่องการเงินของคนในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับทีเนี้ย จะไม่เหมือนกับลัคนาเมถุนกับลัคนาตุลที่เมื่อกี้บอกเพราะว่าพฤหัสนั้นได้ย้ายวันที่30 เมษายนนะครับย้ายวันที่30 เมษายนแต่เขาย้ายเข้าสหชะเขาไม่ได้ย้ายเข้าเรือนเสียอย่างคนเมถุนเนาะอย่างคนเมถุนเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับคนเมถุนเองดาวพฤหัสให้ทำการบ้านว่า1กับ5อยู่รวมกันลาภะแต่พอวันที่30พฤหัสย้ายออกถามว่ามีผลยังไงกับอาทิตย์บ้าง พอเป็นคนลัคนาตุล เหมือนกันเพราะว่าดาวพฤหัสเคยอยู่ในเรือนดีเป็นปัตตนิแต่พอวันที่30เขาย้ายออกไปอยู่ในเรือนมรณะมันพลิกไปนะครับพฤหัสไม่สนับสนุนเลยให้การบ้านคนลัคนาตุลว่าดูซิว่าอารมณ์ของดาวอาทิตย์ที่มีพฤหัสอยู่กับไม่มีพฤหัสอยู่เนี่ยมันแตกต่างกันไหมนะครับลองดูนะทีนี้พอมาเป็นมีนเนี่ย โจทย์อาจจะไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าพฤหัสคุณยังเดินดีอยู่จากที่คุณใช้พฤหัสเป็นกระดุมพระ เป็นเรื่องของพฤหัสราชาโชคในกระดุมพระการเงินสิ่งที่ติดตัวมาพฤหัสมาช่วยเหลือเรื่องการเงินพฤหัสมาช่วยความรู้ในเรื่องสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณได้เจริญขึ้น ทีนี้พฤหัสเองย้ายต่อมาเป็นสหัชชะก็ยังเดินต่อในเรือนที่ดีแต่ลดความเป็นราชาโชคลงเป็นพฤหัสธรรมดานะครับโอเคตรงจุดนี้ไหมนะโจทย์จะแตกต่างกันตามเรือนที่ย้ายเข้ามาเพราะนั้นพฤหัสเองเนี่ย ยังเดินดีอยู่เป็นสหัชชะอยู่แปลว่าจากกระดุมพระเราก็ใช้มาเป็นสหัชชะมาเป็นเพื่อนมาเป็นคู่มือนำทางเข้าใจไหมครับพฤหัสเคยเป็นกระดุมพระ เคยเป็นกระดุมพระเคยเป็นวิถีทางเสร็จแล้วย้ายมาเป็นสหัชชะสหัชชะมันก็เหมือนกับเพื่อนร่วมทางเพื่อนนำทางเนาะมีพฤหัสเป็นผู้ใหญ่คอยสนับสนุนมีพฤหัสเป็นเพื่อนคอยตักเตือนคอยช่วยเหลือเรามีความรู้มีสุขภาพที่ดีนะครับเพราะนั้นถือว่าพฤหัสย้ายไม่เสียหายอะไรเลยนะครับแต่เมื่อเขาย้ายความแตกต่าง ของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์กับพฤหัสแยกออกจากเสาร์ นะแต่ไปเจอราหูแทน นี่คือโจทย์ที่แตกต่างกัน57และ58งวดหน้า <laughs> เนาะ ก็มาดูซิว่าอย่างคนลัคนามีนเนี่ย พอพฤหัสย้ายวันที่30โจทย์ของคุณที่ต้องทำการบ้านมา พฤหัส ย้ายออกจากเสาคุณรู้สึกเรื่องราวของความบาดเจ็บเรื่องของการกระทบกระทั่งเรื่องของการที่แบบบาดหมาง อะไรสักอย่างหนึ่งหรือความเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเกี่ยวกับเรื่องของฟันเกี่ยวกับเรื่องของความบาดเจ็บทุกสิ่งทุกอย่างมันออกไปไหม โอเคปะโจทย์ของคนลัคนามีน บางคนบอกกูยังมันนินบอกกูยังไม่มีงานทำกูเลยไม่รู้ว่าตรงนี้มันสำคัญตรงไหน <laughs> นะทำการบ้านนิดนึงว่าเมื่อพฤหัสย้ายออกมันอาจจะยังไม่เห็นชัดนะแต่คุณลองดูนะคุณลองดูว่าพอพฤหัสมันย้ายออกจากเสามันโยกหาเสาอยู่ นะครับมันโยกหาเสาอยู่ทุกคนแหละแต่ลัคนานี้อาจจะไปโยกหาเสาที่อยู่ในเรือนวินาศไง เนาะเพราะนั้นเมื่อมันโยกออกจากเสามันย้ายออกจากเสาปุ๊บ มันถือว่าเฮ้ย ไอ้เรื่องบาดหมางเรื่องอะไรแบบว่ามันหายไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบความเจ็บป่วยอะไรเงี้ยมันเริ่มหายไปไหมแต่ยังคงเหลือเสาและอังคารอยู่นะ ยังคงเหลืออยู่นะทีนี้พอมันย้าย30มันไปโยกหา8ก็คือราหู ถูกไหมครับดาวอื่นเป็นดาวเล็กเดี๋ยวมันก็ไปหมด 58คือคดีความ58คือการเรียนต่อ58คือการเพิ่มชั้นขึ้นไปทำอะไรที่มันยากๆขึ้นง่ายๆไม่ทำทำในสิ่งที่มันเฉพาะทางมากขึ้นเพราะนั้นมีเกณฑ์ที่คนลัคนามีนจะ เรียนต่อ ไหมหรือ ทำอะไรที่เฉพาะทางมากขึ้นไหมหรือมีเรื่องของคดีความไหมนะครับ เข้ามาทีละข้อทีละข้อเนาะเพราะนั้นก็ลองดูครับลองดูมันอาจจะ เบอร์ปลดหนี้มาไม่รับเนาะ ขึ้นมาเลย เบอร์ปลดหนี้ไม่มีหนี้อ่ะ เนาะอ่ะต่อแล้วกันนึกว่าลูกค้าโทรมาต้องมานั่งรับ มันก็รบกวนประสาทเนาะ โอเคเพราะนั้นเมื่อ57ย้ายออกจากกันละมาเป็น58แทนคดีความมีไหมถ้ามีเราชนะนะครับ58มาเจอใครอีกดวงหนึ่งคือ0ของเดิมก็มี570อยู่ไม่มี570ของเดิมไม่มีแต่พอมาตัวใหม่จะเป็น58 580นะครับเพราะนั้น58คือคนเก่าคนแก่พฤหัสไปเจอมฤตยูก็คือคนเก่าคนแก่นะครับแล้วพฤหัสในนวางแรกของเขาคืออะไรครับนวางแรกของเขาคือลาภะครับเพราะฉะนั้น คนลัคนามีนเมื่อพฤหัสย้ายวันที่30ในช่วงนี้คุณจะได้ลาภะเข้ามานะครับคุณจะได้ลาภะเข้ามาแปลว่าเพื่อนผู้ใหญ่จะนำลาภมาให้คุณโอเคไหมตรงนี้เราดูนวางให้ด้วยนะเมื่อดาวพฤหัสย้ายนะครับวันที่30เข้านวางแรกคือนวางของ ลาภะนะครับตัว5ตัวเลขนี้เพราะนั้นมันเข้านวางแรกคือลาภะ มันเอาลาภมาให้คุณเพื่อนผู้ใหญ่คนสนิทเอาลาภมาให้คุณใช่หรือไม่นะลองดูยาวๆไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปย้ายออก ในช่วงที่เข้านวางที่2เข้านวางที่2เนี่ยช่วงประมาณ14เนี่ยมันขึ้นไปแล้วพฤหัสมันจะขึ้นไปข้างบนละเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นเป็นไปได้ไหม นะนี่คือทริคเนาะในเรื่องของนวางเพราะนั้นพฤหัสย้ายมาเจอมฤตยูมฤตยูเป็นผู้ใหญ่เก่าๆแก่ๆนะครับพฤหัสเข้านวางลาภะลองดูครับ ดาวอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับดาวอื่นไม่มีปัญหาอะไรมันเดินอยู่ข้างบน ดาวของคนลัคนามีนน่ะมันเดินอยู่ข้างบน มันเดินอยู่ที่วินาศะตนุกรุมพะสะชะเรื่องเงินเรื่องคนรอบข้างเรื่องพี่น้องต่างๆนานาดาวเกตย้ายเข้าอยู่ในเรือนวินาศเพราะนั้นต้องระวังอะไรที่เกิดปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอย่างวันนั้น739 ดาวย้ายปุ๊บมีคนหัวแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เสร็จแล้วพอวันรุ่งขึ้น3ย้ายออกละอ่ะถือว่า3ย้ายไปทำให้เกิดความขยันการเดินทางให้กับตัวเอง7ก็อยู่กับ9ตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่ยังไงก็ต้องระวังกระดูกและเส้นเอ็นเพราะว่าเสายังไงก็เสียอยู่2 ปีครึ่งนะครับเสาคือกระดูกเส้นเอ็นและแม่ยังไงก็เสียอยู่2 ปีครึ่งยังไงก็ต้องระวังเสาดวงนี้แล้วเสานวางทับตัวเองอยู่นี่ไงที่บอกคนหัวแตกอะหัวแตกอยู่แถวเนี้ย ไม่รู้ใครอยู่แถวสวนทุเรียน ประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็ พอดาวย้ายต่อก็คือดาวอะไรเอ่ยดาวศุกร์ย้ายก็มาเป็นกระดุมพระการเงินก็ถือว่ามีเงินเข้าเนาะแต่อาจจะไม่ดีเท่าศุกร์ที่ทับตัวเองอยู่นะครับการเงินความรักย้ายออกแต่ก็ยังดีอ่ะยังอยู่ในช่องที่ดีนะครับอาจจะได้เงินมาไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาที่ดาวพฤหัสที่ย้ายเข้าตรงนี้ที่อย่างที่บอกว่าเข้าสาชามีเพื่อนมีคนรอบข้างมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนและก็ไปที่ เฟสสุดท้ายนั้นคือพุธก็ย้ายต่อไปที่เรื่องของกระดุมพระเนาะเพราะนั้นมันวนอยู่ตรงเนี้ยมันของลัคนามีนจะวนอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองถือว่าดาวใหญ่พฤหัส ไม่เสียหายอะไรนะครับไม่เสียหายอะไรดาวเล็กๆก็เดินอยู่ข้างบนของเขายกเว้นเกตดวงเดียวที่มากระตุ้นเสาให้ระวังเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นและสุขภาพของแม่ครับสวัสดีครับ